กรณีที่สองนะของเอ่อในรูปนี้ก็จะเป็น m เป็นจำนวนคี่บวก จำนวน สังเกตผมก็ต้องแบ่งเป็นไอชุดแรกอ่ะ ยู หนึ่ง ก็จะต้องเป็นอะไรเป็น sec เนาะ sec เซตา กับ ยู สอง ก็ต้องเป็นอะไร cosec เซตา แค่นี้เองเนี่ยในการแบ่ง ตัวอย่างอืม ที่หนึ่งของไอ้นี่ ผมให้เป็น integrate อะไรดี integrate tan กำลังห้า สอง x sec กำลังสี่ สอง x dx ข้อสังเกตผมจะบอกข้อสังเกตว่าตัว n เห็นไหมตัวนี้เป็นเลขคู่คุณจะทำเหมือนวิธีแรกก็ได้นะคำตอบอาจจะหน้าตาไม่เหมือนกันเลย มันคนละตัวแต่คำตอบมันสมมูลสมมูลกันคำว่าสมมูลกันถ้าคุณแทนตัวเลขเข้าไปเนี่ยค่าที่ออกมาได้จะเท่ากัน ผมจะทำให้ดูว่าไอ้ข้อนี้มันทำได้สองวิธีแต่ผมจะเลือกทำวิธีที่ตัว m เป็นจำนวนคี่บวกแค่นั้นเอง อ่าผม integrate tan กำลังห้า สอง x นะ sec กำลังสี่ สอง x ผมก็ให้ u ของผมเนี่ยเป็น sec นะ diff sec สอง x sec เซตาจัดไปส่วน คุณ diff sec เซตา diff sec u ได้ sec tan sec u tan u sec สอง x tan สอง x อ่า diff ได้ตัวนี้ปั๊บปั๊บ แล้วอย่าลืม diff ไส้ด้วย diff สอง x ได้สองแค่นั้นเอง จากนั้นคุณก็ตัดไปดิตัดแท็กนี่ตัดนี่เหลือสามนะ sec ตัดไปตัวหนึ่งเหลือสาม tan ตัดนะแท็ก แท็กเหลือสี่นะเลขสองดึงออกไปข้างหน้าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง integrate tan กำลังสี่ สอง x sec กำลังสาม สอง x d sec สอง x ถามว่าเราทำไงต่อ เมื่อคุณให้ u เป็น sec สอง x แล้วคุณต้องเปลี่ยน tan ตัวเนี้ย ให้กลายเป็น sec ให้หมด จัดรูปนิดหนึ่งก็หลักการเดิมใช้เอกลักษณ์ tan กำลังสี่ให้คุณมองเป็น tan กำลังสองซ้อนกันสองชั้นอย่างนี้ sec กำลังสาม สอง x d sec สอง x โอเค เอกลักษณ์ tan กำลังสองเซตาคืออะไรผมทบทวนด้วยการพูดนะเท่ากับ sec กำลังสองเซตาลบหนึ่งโอเคเซตาคุณคือ สอง x หนึ่งส่วนสอง integrate ปั๊บ sec กำลังสองเซตา สอง x ลบหนึ่งกำลังสองซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็คูณกับ sec กำลังสาม สอง x d sec สอง x แค่นี้เอง ต่อต่อต่อ หลังจากนั้นเออคุณต้องกระจายไอ้ตัวเนี้ยหน้ากำลังสองสมบูรณ์กระจายเข้าไปดิ เป็นเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสองอินทิเกรต หน้ากำลังสองก็เป็น sec กำลังสี่ สอง x ลบสองหน้าหลังเพราะเป็นเครื่องหมายลบนะ ลบสอง sec กำลังสอง สอง x บวกหลังกำลังสองก็คือบวกหนึ่ง ธรรมดา และก็มี sec กำลังสามคูณห้อยท้ายมาอยู่เนี่ยกำลังสาม สอง x d sec สอง x อ่า กระจาย sec กำลังสามตัวนี้เนี่ยเข้าไปทุกตัวนี่ ในวงเล็บ เป็นหนึ่งส่วนสองอินทิเกรตเปิดวงเล็บไป นี่คูณกันเอากำลังบวกกันนะเป็น sec กำลังเจ็ด สอง x ลบ สอง sec กำลังห้า สอง x บวก sec กำลังสาม สอง x d sec สอง x อ่าเนี่ย ผมบอกไปหลายรอบแล้วอันนี้ u กำลังเจ็ด u กำลังห้าเนี่ย u กำลังสาม du ก็แค่เพิ่มกำลังแล้วก็หารด้วยไอ้เลขกำลังที่บวกหนึ่งอะ เท่ากับหนึ่งส่วนสองเปิดประเด็นเลยเป็นไร sec กำลังแปด สอง x ส่วนแปด ลบ เลขสองต้องอยู่นะสอง sec กำลังหก สอง x ส่วนหก บวก sec กำลังสี่ สอง x ส่วนสี่ บวกสี่ ตัดได้ตัวหนึ่งเนี่ยตัดเหลือสามตัดไป และเอาหนึ่งส่วนสองคูณเข้าตลอดเพื่อความสวยงามเป็นหนึ่งส่วนสิบหก sec กำลังแปด สอง x ลบอ่าคูณเป็นหนึ่งส่วนหก sec กำลังหก สอง x บวกหนึ่งส่วนแปด sec กำลังสี่ สอง x บวก c เสร็จแล้วข้อนี้หมดละ ตัวอย่างที่สองนะผมอินทิเกรต sec กำลังสาม สาม x cosec กำลังหก สาม x dx จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยสังเกตเห็นไหมตัว n เนี่ยเป็นเลขคู่คุณจะไปใช้ในกรณีแรกก็ได้ โอเคเนาะแต่ผมอยากจะทำให้ดูอีกวิธีหนึ่งว่ามันแตกต่างยังไงเพราะว่าตัว m ตัวเนี้ยเป็นเลขคี่ก็ใช้ได้เช่นกัน เมื่อตัวนี้เป็นเลขคี่คุณก็มาดูดิ u สอง คุณต้องกำหนดเป็น cosec กำหนดอีกตัวหนึ่งอะ cosec เซตา เซตาคุณเป็น สาม x จัดไป อินทิเกรต cot กำลังสาม สาม x cosec กำลังหก สาม x d cosec สาม x นะ diff cosec ระวังเรื่องเครื่องหมาย ลบอะไร ลบ cosec cot cosec สาม x cot สาม x อ่าชุดแรกนะ แล้ว diff ไส้ด้วยได้สาม ตัดทีละตัวเนี่ยคุณตัดไปตัด cosec ตัดนะนี่เหลือห้า คุณตัด cot ไปปักนี่เหลือสอง สิ่งที่เหลือคุณดึงลบสามตัวนี้เนี่ยเป็นลบหนึ่งส่วนสามข้างหน้าไว้ข้างหน้า ลบหนึ่งส่วนสาม integrate cot กำลังสอง สาม x อันนี้ก็เป็น cosec กำลังห้า สาม x d cosec สาม x โอเคไหม แล้วคุณให้ u เป็น cosec ใช่ป่ะ คุณต้องเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างของคุณนะให้เป็น cosec ให้หมด สูตรมันก็มีอยู่แล้ว ไอ้ตัวนี้เปลี่ยนได้เลยเนี่ยทันที ลบหนึ่งส่วนสาม integrate cosec กำลังสองเอ่อ cot กำลังสองเซตาเนี่ยมันคือ cosec กำลังสองเซตาลบหนึ่ง คล้ายๆกับตัว tan น่ะก็ใส่ไปดิ cosec กำลังสอง สาม x ลบหนึ่งนะเปลี่ยนละอันนี้ชุดนี้นะเนี่ยผมเปลี่ยนตัวเดียวกัน คูณกับ cosec กำลังห้า สาม x d u ก็คือ cosec สาม x แล้วคุณก็กระจายไอ้ตัวเนี้ยเนี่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 ยเข้าไปข้างใน เข้าไปปั๊บ เป็นอะไรลบหนึ่งส่วนสามเนี่ยเหมือนเดิม integrate cosec กำลังเจ็ด สาม x ลบ cosec กำลังห้า สาม x กระจายเข้าไปว่างั้นเถอะ d cosec สี่ สี่ สาม x โอเค ทีนี้ผมก็เห็นเห็นแล้วเขียนได้เลยลบหนึ่งส่วนสามคุณกำลัง integrate u กำลังเจ็ดลบ u กำลังห้า du คุณจะกลายเป็นอะไร cosec กำลังแปด สาม x ส่วนแปด ลบ cosec กำลังหก สาม x ส่วนหก เล็บปิดบวก c กระจายลบสามเข้าไปทุกอย่างจบเลยไม่มีอะไรเลยเป็นอะไรลบหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ cosec กำลังแปด สาม x ลบเป็นบวกนะลบลบเป็นบวกหนึ่งส่วนสิบแปด cosec กำลังหก สาม x บวก c ทีนี้คุณก็เนี่ยจริงๆเสร็จแล้ว เสร็จแล้วคุณไปเลือกเอาว่าคุณจะใช้วิธีไหนถ้ามันทำได้สองวิธีอ่ะคิดว่าอะไรสั้นกว่ากันอ่ะลองไปดูเทียบกับตัว n ดิไอ้ข้อนี้ผมว่าเหมือนกันเลยนะ ไปลองดูเอาเดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่สามนะสำหรับแบบนี้ ผม integrate tan ยกกำลัง สาม x ธรรมดา คูณกับ sec กำลัง สาม x dx ข้อนี้มันไม่เข้ากับกรณีที่หนึ่งแล้วกรณีที่หนึ่งตัว n ต้องเป็นเลขคู่ถูกป่ะ อันนี้มันไม่เป็นเลขคู่ดิ แต่นี่เป็นเลขคี่ ใช้ได้คุณกำหนด u ให้เป็น sec ทุกอย่างจบ sec เซตาก็คือ x โอเคเปลี่ยนเป็นอะไร integrate tan กำลัง สาม x sec กำลังสาม x diff sec x หลักการถามว่าคุณจะจำยังไงให้มันง่ายใช่ไหมถ้ามันเข้ากรณีตัว m เนี่ย คุณก็กำหนดอีกตัวหนึ่งตัว u คุณถ้าเข้ากรณีตัว n คุณก็กำหนดอีกตัวหนึ่ง หวังว่าเข้าใจนะ นี่ sec นี่ไงมันเป็นตัว m มันเป็นตัว tan คุณก็กำหนด u เป็น sec แค่นั้นเองนี่คือคำว่ากำหนดอีกตัวหนึ่งเป็น u อ่ะ diff sec ได้เท่าไหร่ จัดก่อน diff sec ได้ sec tan sec x tan x ไม่มีไส้ให้ diff มันหมดแล้วเป็นหนึ่งคุณก็ตัด sec ไปตักตักเหลือสองเนี่ย ตัด tan ไปตักตักเหลือสองสิ่งที่เหลือก็คือ integrate tan กำลัง สอง x sec กำลัง สอง x d sec x เนี่ย diff sec x คุณให้ u เป็น sec x แล้ว คุณก็เปลี่ยนทุกสิ่งอย่างให้เป็น sec ให้หมด อันนี้ง่ายๆ integrate เป็นอะไร sec กำลัง สอง x ลบหนึ่งนี่คือ tan นะ คุณต้องแม่นสูตรมากอะคูณ sec กำลัง สอง x d sec x เนี่ยตัวเดียวกัน จากนั้นทำไงต่อ กระจาย sec กำลังสองเข้าไปข้างใน จะกลายเป็นอะไร integrate เปิดวงเล็บไป sec กำลัง สี่ x ลบ sec กำลัง สอง x dx ง่ายละ u กำลัง n นะเนี่ย u กำลัง สี่ u กำลัง สอง เออ dx โอ้โหผมผิดเนี่ยตายเลยเนี่ย ดีนะที่เจอก่อนต้องเป็น du ก็คือ sec x อันนี้ต้องระวังเห็นไหมบางครั้งต้องพลาด เราพลาดบ้าง เราต้องดูว่าเออมันคืออะไร โอเค ได้ละ ก็เป็น sec กำลังห้าอ่าผม integrate ปกติได้ละกำลัง ห้า x ส่วน ห้า ลบ sec กำลัง สาม x ส่วน สาม บวก c เสร็จละ ตัวอย่างที่สี่นะ ผม integrate sec กำลัง สาม สอง x เออ tan ขอโทษ tan กำลัง สาม สอง x หารด้วยรากที่ สาม ของ sec สอง x dx งานมันงอกตรงไหนรู้ไหม มันงอกตรงที่ว่า โอเค คุณจะกำหนด u ยังไง คุณก็รู้แล้วว่ากรณีมันมี tan กับ sec อยู่ด้วยกัน และ tan ตรงนี้เนี่ยเป็นกำลังเลขคี่บวก นั่นคือตัว m ใช้ได้ โอเคเนาะ sec ผมไม่สนจะเป็นกำลังเศษส่วนยังไง ถ้าคุณเขียนปรับให้มันดูดีหน่อย เขียนงี้เนี่ยมันจะเป็น tan กำลัง m ใช่ไหมกำลัง สาม สอง x คูณกับ sec สอง x ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม เอาข้างในก็ได้ อันนี้ดูดีสุดละ dx นี่ไงเนี่ย m อันนี้ n n น่ะไม่สนจะดูแค่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเลขคี่บวกใช้ได้ให้ u เป็น sec สอง x ผมก็จัดเลยเป็น tan กำลัง สาม สอง x sec สอง x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะผม diff u เป็น sec สอง x diff sec ได้ sec tan sec สอง x tan สอง x สิ่งที่ห้ามลืมต้อง diff ไส้ด้วย diff สอง x ได้สอง ดึงเนี่ยสองออกไปเป็นหนึ่งส่วนสองข้างหน้าอ่าใส่ไปก่อน sec สอง x เออผมขอโทษนะว่าถ้าคุณเอาตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องเป็นกำลังติดลบหนึ่งส่วนสามเกือบผิดแล้วไหมล่ะเนี่ยเอาขึ้นมาข้างบนต้องเป็นกำลังลบหนึ่งส่วนสาม แล้วทีนี้ไอ sec ตัวเนี้ยมันไม่ได้ตัดนะมันกำลังลบหนึ่งเหมือนกัน หมายถึงว่าถ้าคุณเอาขึ้นไปข้างบนนะ ไอตัวเนี้ยจะกลายเป็นลบสี่ส่วนสาม โอเคนะลบหนึ่งส่วนสามลบไปอีกหนึ่งเนี่ยคุณจะได้นี้เก็บไว้ก่อน tan โอเคตัดได้เหลือกำลังสอง integrate tan กำลังสอง สอง x คูณกับอะไร sec สอง x เนี่ยยกกำลังลบสี่ส่วนสาม du u คือ sec สอง x เกือบละเสร็จละ ปรับ tan ให้กลายเป็น sec ซะเพราะต้องปรับให้เป็น u ที่เห็น เท่ากับ integrate สูตรก็มีอยู่แล้วหนึ่งส่วนสองใส่มาด้วย tan ก็เป็นอะไร sec กำลังสอง สอง x ลบหนึ่ง คูณกับ เอ่อ sec สอง x ยกกำลังลบสี่ส่วนสาม du คือ sec สอง x หนึ่งส่วนสองเหมือนเดิม integrate คุณต้องกระจายไอ้ sec กำลังสี่ส่วนสามเนี่ยเข้าไปทั้งสองตัว เอาง่ายๆก่อนสองลบกับสี่ส่วนสามนี่ได้เท่าไหร่ คอรนอมันก็คืออันนี้มันส่วนหนึ่งอันนี้มันส่วนสาม พูดง่ายๆมันหกส่วนสามเนี่ยหกลบสี่เหลือ สองส่วนสามนั่นเองอ่าคิดกันง่ายๆเลยนะ สอง x ลบอันนี้เหมือนเดิม เขียนอย่างนี้ก็ได้ sec กำลังลบสี่ส่วนสาม สอง x du sec สอง x integrate ปกตินะหนึ่งส่วนสองผมเปิดเลย อันนี้เป็นอะไรถ้าบวกหนึ่งคุณน่าจะได้นะมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นในชีวิตอันเนี้ยกลายเป็นห้าส่วนสาม บวกหนึ่งนะก็เหมือนบวกสามส่วนสามอ่ะ สอง x ปกติมันต้องหารด้วยห้าส่วนสามเหมือนกันผมขอเขียนตีกลับมาเลย เป็นสามส่วนห้าเออมันจะได้ไวขี้เกียจ แต่คุณต้องเข้าใจนะ ลบ อาจจะเป็นบวกก็ได้ดูนี่ก็รู้ sec กำลังลบสี่ส่วนสามผมบวกด้วยสามส่วนสามมันก็กลายเป็นลบหนึ่งส่วนสามนี่แหละ สอง x ส่วนด้วยลบหนึ่งส่วนสามนะผมเป็นสามส่วนหนึ่ง แต่เป็นบวกอ่าผมใส่ส่วนหนึ่งไปด้วยก็ได้จะได้ไม่งง เพราะว่าลบลบเป็นบวก แล้วก็บวก c ไป ที่เหลือทำไงคุณก็แค่กระจายไอ้เนี่ยหนึ่งส่วนสองเนี่ยเข้าไปข้างใน เป็นสามส่วนสิบ sec กำลังห้าส่วนสาม สอง x บวก สามส่วนสอง sec กำลังลบหนึ่งส่วนสาม สอง x บวก c เสร็จละแค่นี้เอง